The Cage กรงรัก เหลี่ยมใจ ตอนที่ 18 The Attendants คนรอ จากการแวะเวียนไปแนะนำตัวกับรุ่นพี่ในแผนก น้ำตาลถึงทราบว่าแผนกหรือฝ่ายประสานงานทั่วไปนี้มีเพียงพี่หนุ่มกับพี่หญิง หัวหน้าและรองหัวหน้าแผนกที่อายุไม่ห่างจากน้ำตาลนัก ที่เหลือล้วนแล้วแต่ให้เธอเรียกว่าคุณป้าหรือคุณลุงกันทั้งนั้น พี่หนุ่มเล่ารายละเอียดงานคร่าวๆของแผนกให้เธอฟัง ก่อนจะผละไปทิ้งให้น้ำตาลเรียนรู้งานกับหญิงสาวที่หน้าท้องยื่นออกมาเห็นอายุครรภ์หลายเดือนอย่างชัดเจน พี่หญิงใจดีสอนงานไม่ช้าและไม่เร็ว แถมเข้าใจง่ายให้กับน้ำตาล งานสำเนาเอกสาร สแกน จัดเก็บข้อมูล และกรอกลงไปในโปรแกรมพื้นฐาน เป็นสิ่งที่น้ำตาลต้องทำต่อจากนี้ไป หากเรียกว่าไม่ตรงสายก็ไม่ถูกนัก ควรเรียกว่าไม่มีอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษเลย นอกจากชื่อโปรแกรมซะมากกว่า จริงๆ แผนกเราไม่ต้องมีก็ได้ แต่คุณเก๋ท่านตั้งขึ้นมาเพื่อให้กวาดเอางานฝ่ายอื่นมารวมกันอีกที เวลาทำประเมินหรือว่ารื้อเคสลูกค้าจะได้รวดเร็วมากขึ้น ต่อไปถ้าลงตลาดหุ้นก็จะได้ง่ายไปอีก น้ำตาลพยักหน้ารับทราบ ข้อมูลที่รุ่นพี่ให้มาล้วนแต่เป็นสิ่งสำคัญ ไม่มีใครเสียเวลาพูดในสิ่งที่ไม่จำเป็นให้กับคนที่เพิ่งรู้จัก ยิ่งเป็นพนักงานใหม่ ฟังให้มาก พูดเท่าที่จำเป็น หนึ่งในคำสอนของบิดาเมื่อเช้าน้ำตาลยังจำได้เป็นอย่างดี เรียนรู้งานเสร็จ รุ่นน้องเด็กใหม่ก็เริ่มปฏิบัติงานทันที การใช้คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับน้ำตาล แต่การต่อสู้กับเครื่องสแกนขนาดใหญ่ตรงหน้าต่างหากที่เป็นปัญหา สภาพใหม่แทบจะแกะกล่องไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่ด้วยขนาดของแปลนบ้านและแปลนโครงสร้างต่างๆ ซึ่งต้องสแกนเก็บไว้เพื่อรวมใส่ไฟล์เดียวกันนั้น มีขนาดที่ใหญ่มาก น้ำตาลจึงต้องลุกขึ้น แล้วบรรจงป้อนกระดาษใบบาง ใส่เข้าไปในเครื่องทีละน้อย หากขนาดใหญ่พิเศษ เธอก็ต้องลุกไปสแกนในเครื่องแม่ข่ายขนาดใหญ่ที่มุมห้องอีกที แม้จะติดขัดต้องทะเลาะตบตีกับเครื่องแม่อยู่บ้าง แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ในห้องนั้นอย่างเป็นกันเอง ทำงานได้ไม่ถึงชั่วโมง น้ำตาลจึงเริ่มคุ้นเคยกับพวกเขา วันนี้กินอะไรกันดีล่ะหัวหน้า ได้น้องใหม่มา ต้องฉลองนะ น้าคึก ผู้คึกคักเหมือนชื่อ เอ่ยแซว เมื่อหัวหน้าแผนกเดินกลับเข้าห้องมา เออ นั่นสิ ผมลืมไปเลยพี่ กินส้มตำไก่ย่างกันดีไหม เดี๋ยวสั่งร้านป้าน้อยเอามาส่ง หนุ่มตะโกนกลับมาหาคนที่อยู่อีกมุมห้อง เขาเองก็ลืมไปว่าต้องจัดพิธีรับน้องใหม่เสียสักมื้อ หากจะชวนไปสังสรรค์หลังเลิกงาน ก็ดูจะไม่สะดวกกับรองหัวหน้าอย่างหญิง ซึ่งใกล้จะคลอดแล้ว แต่ถ้าไม่ชวน เขาก็กลัวว่าคุณเธอจะประชดประชัน เพราะรายนี้ช่างหาเรื่องเก่งเหลือเกิน2 เดือนก่อนว่าที่คุณแม่มือใหม่หงุดหงิดจนตะโกนด่าเครื่องสแกนแม่ข่ายของแผนกเปล่าๆว่าจะไม่ลาคลอดตามกฎบริษัทและจะเบ่งลูกออกเสียตรงนี้เป็นการสั่งสอนมันโทษฐานที่ทำตัวมีปัญหาชอบเรียกร้องความสนใจ ทุกคนในแผนกขวัญนี้ดีฟอต้องวิ่งไปปลอบประโลมหญิงให้นั่งใจเย็นอยู่พักใหญ่ สั่งขนมจีนมาด้วยนะหนุ่มลูกกูอยากกิน ครับเพื่อน ครับผม ถึงจะอยากตอบว่าสั่งเองสิเขาเป็นหัวหน้านะ แต่หนุ่มก็ทำได้เพียงรับคำและก้มหน้ากดมือถือสั่งอาหารตามที่เพื่อนตะโกนมาสั่ง บรรยากาศอาหารมื้อเที่ยงที่เต็มไปด้วยกลิ่นปลาร้าพวงกับดนตรีหมอลำซึ่งว่าที่คุณแม่เปิดทำให้แผนกนอกสายตาของบริษัทดูสนุกสนานกว่าทุกวันเหล่าลุงป้าเคลียร์โต๊ะยาวที่เคยวางงานหยิบผ้าปูโต๊ะขนาดใหญ่แล้ววางอาหารทั้งหมดลงจนเต็มพวกเขาลากโต๊ะทำงานของแต่ละคนมาก่อนจะร่วมวงจกข้าวเหนียวฉีกไก่ย่างและกินลาบหมูกันอย่างอร็ดอร่อย จากบทสนทนาของทุกคนที่ดูเป็นกันเองทำให้น้ำตาลรู้ว่าจริงๆแล้วแผนกของเธอไม่ได้ดูคร่ำครึหรือน่ากลัวเลยสักนิดถ้าตัดเรื่องของห้องทำงานที่อยู่ในซอกหลืบไม่เข้ากับตึกทันสมัย OR แห่งนี้ออกไปฝ่ายประสานงานทั่วไปคือแหล่งรวมอดีตมือดีจากฝ่ายต่างๆของบริษัทเข้าไว้ด้วยกัน บุคคลทั้ง9ตรงหน้าเป็นผู้ที่เคยเป็นพนักงานดีเด่นของที่นี่แต่มีเหตุให้ต้องย้ายออกมาจากแผนกเดิมด้วยหลายสาเหตุเช่นอายุที่มากขึ้นโรคภัยที่มีหรือครอบครัวไม่อยากให้ทำงานแล้วแต่ถูกผู้บริหารดึงตัวเอาไว้แล้วย้ายมาอยู่แผนกของเธอเป็นต้นมีเพียงหนุ่มคนเดียวที่อาสามาเองเขาทั้งถูกถีบทั้งผลักไสให้ขึ้นเป็นหัวหน้าด้วย ช่างเป็นแผนกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแปลกๆจริงๆมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและพูดคุยอย่างออกรสจากเหล่าผู้ที่สูงวัยกว่าหยุดลงกระทั่งประตูบานใหญ่ถูกเปิดเข้ามาโดยหญิงผู้ไม่เคยได้ย่างกลายเข้ามาที่นี่เลยสักครั้ง ดูน่าสนุกกันจังเลยนะ เสียงทักทายของกาญจนาทำเอาบรรยากาศวังเวงในทันที ทุกคนสะดุ้งจนตัวโยนกว่าจะตั้งสติได้ก็เป็นตอนที่หนุ่มวิ่งไปปิดเพลงที่โต๊ะของหญิงแล้ว สวัสดีครับคุณกาญจนา มีอะไรให้พวกเรารับใช้ครับ หนุ่มพยายามคลี่คลายสถานการณ์อันหนักอึ้ง เขาเองทำงานที่นี่มาตั้งแต่เรียนจบ มีหรือจะไม่รู้ฤทธิ์ของ MD ที่กำลังยืนแจกยิ้มให้กับคนในห้องนี้ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ตามสบายเถอะ แค่มาตรวจตาตามปกติ คำว่าปกติที่ไม่ปกติเลย ทำเอาทุกคนที่นั่งอยู่ขนลุกเกรียว คุณเก๋ ประธานสายปฏิบัติการที่พวกเขาขึ้นตรงด้วย มาตรวจตราบ้างเป็นเรื่องสมเหตุผล แต่ผู้บริหารที่ตำแหน่งใหญ่เป็นอันดับสองรองจากเจ้าของบริษัท เดินตรวจตาไปมาตามแต่ละแผนกด้วยตนเอง ยิ่งเป็นแผนกหลังเขาที่ไม่มีใครสนใจ มันเป็นไปไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ น้ำตาลยกมือไหว้ เมื่อเห็นว่าดวงตาของท่านผู้บริหารที่ขยันทำงานในเวลาพักเที่ยง กวาดมาทางเธออย่างเต็มตาสักที หลังจากที่กาญจนาใช้หางตามองมาตั้งแต่เดินเข้ามา หากเป็นแต่ก่อนที่อยู่กับเกรซ อาการจะเดินเข้ามาทักทายเธออย่างเป็นกันเองเสมอ แต่ณเวลานี้ กาญจนาแทบจะไม่มองหน้าน้ำตาลเลย คงเพราะทุกอย่างต่างเป็นไปตามที่พวกเขาต้องการแล้วนั่นเอง คนที่ไม่มีประโยชน์และน่าเขี่ยทิ้ง ได้แต่ฝืนส่งยิ้มออกไป หัวใจน้ำตาลคาดหวังเล็กๆ ว่าบางทีคนตรงหน้าอาจจะไม่ได้แย่ในแบบที่คิด แต่แล้วกาญจนาก็ทำเพียงพยักหน้า รับไหว้เธอส่งๆ พลางเบือนหน้าหันกลับไปหาหัวหน้าแผนกอย่างไม่ใส่ใจ น้ำตาลมองกาญจนาเดินไปสนทนาเสียงเบากับหนุ่มอยู่ครู่ ก่อนจะเดินออกไปจากห้องพร้อมเลขาสองคนที่คอยถือเอกสารตามหลังซ้ายขวา กินต่อเถอะน้องน้ำตาล หนุ่มเดินมาแตะศอกซ้ายพนักงานใหม่เบาๆ ให้คนที่กำลังคิดไปไกลได้สติ ท่าน MD มาทำไมล่ะหัวหน้า ป้าหวีถามในสิ่งที่ทุกคนก็สงสัย เพราะขณะพูดคุยกับหนุ่มนั้นไม่มีใครได้ยินอะไรเลย กาญจนามีตำแหน่งเป็นถึง MD และมาทำไมที่นี่ ไม่มีอะไรหรอกครับป้าหวี ท่านแค่มาตรวจตาก่อนวันซ้อมหนีไฟเฉยๆ ถึงจะไม่พยักหน้าเหมือนเชื่อในคำบอกกล่าวของเขา แต่น้ำตาลก็รู้ได้ว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่าน MD ถ่อลงมาถึงฝ่ายลึกลับอย่างที่นี่ ก็เพื่อดูว่าเธอคนนี้ยังมีความสุขดีอยู่หรือเปล่า ขนาดคิดเผื่อเอาไว้ว่าจะต้องมีความหมางเมินระหว่างน้ำตาลกับพ่อกรและอาการเมื่อเกรซไม่อยู่ น้ำตาลก็ไม่คิดว่าจะต้องเชิดหน้าหนีกันขนาดนี้ คนคิดเผื่อไม่พออีกแล้ว ได้แต่รู้สึกหนึบอยู่ในใจเงียบๆ หลังมื้อเที่ยงผ่านไปทุกคนช่วยกันเก็บกวาดและแยกย้ายกลับไปทำงานต่อตามเดิม ในแผนกยังคงมีเสียงพูดคุยเรื่องที่กาญจนาเดินลงมา เพราะไม่ว่าจะโทรถามคนรู้จักที่แผนกใด พวกเขาล้วนแต่ได้รับคำตอบว่าไม่เจอกาญจนาเดินมาตรวจตราก่อนซ้อมหนีไฟแต่อย่างใด เหล่าลุงป้าจึงได้แต่ตั้งข้อสงสัยไปที่น้องใหม่ที่เพิ่งทำงานวันแรกไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถามหญิงสาวตัวเล็กที่เพิ่งมาทำงานใหม่แม้แต่คำเดียวน้ำตาลถึงจะไม่สวยจนสะดุดตาหรือแต่งตัวไฮโซพวกเขาคิดว่าเธอต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวข้องกับบ้านนินเนตราอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นคุณเก๋คงไม่ดึงมาทำงานแผนกที่ไม่ได้ขาดคนแถมยังล้นจนว่างงานในบางช่วงคุณการคงไม่บังเอิญลงมาเจอที่นี่มาตรวจงานในวันนี้และหัวหน้าหนุ่มที่รีบขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนเพื่อพบกับใครสักคนก็คงหารือในสิ่งที่เขาเพิ่งจะได้รับฟังจากกาญจนา แม้ในขณะนั้นจะฟังด้วยท่าทางนอบน้อมแต่แววตาของหนุ่มที่กำลังคุยกับท่าน MD กลับตึงเครียดจนขมับนูนให้เห็น วันแรกของการทำงานผ่านไปอย่างรวดเร็วพนักงานใหม่ไม่ได้เหนื่อยหรือดูอ่อนเพลียแต่อย่างใดเธอกลับเรียนรู้โครงการต่างๆของบริษัทมากมายทั้งยังรู้อีกว่าฝ่ายต่างๆใครรับผิดชอบอะไรบ้างจากเอกสารที่หญิงโยนมาให้สแกนเก็บไว้ หลังจากกาญจนาลงมาเยี่ยมในวันนั้นก็ไม่มีใครลงมาหรือมีเรื่องใดๆให้น้ำตาลปวดหัวอีกวันๆของการทำงานผ่านไปอย่างราบรื่นและมีความสุขสถานการณ์สงบจนน้ำตาลอดตังหงิดใจไม่ได้ว่าฟ้าสดใสก่อนพายุมาหรือไม่ คิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้คำตอบเธอจึงหันไปคล่ำเคร่งกับการทำงานให้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดและใช้ชีวิตส่วนใหญ่กับครอบครัวแทนจนเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายเดือนพนักงานใหม่ก็เริ่มเคยชินกับงานและสนิทกับเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นทำให้น้ำตาลต้องตอบคำถามที่ลำบากใจอยู่บ้างหนึ่งในนั้นคือน้ำตาลได้ไปเหยียบเท้ากาญจนาทำกาแฟหกใส่เสื้อผู้บริหารคนนี้หรือเปล่าน้ำตาลอึกอักเพราะไม่รู้จะตอบว่าอย่างไร แน่นอนทั้งชีวิตน้ำตาลไม่เคยโกหกแต่จะให้บอกว่า ได้เสียกับหลานท่านที่เป็นผู้หญิงด้วยกันแต่ทางบ้านก็กีดกันอีก อย่างที่น้ำผึ้งแนะนำก็กระไรอยู่ ไม่แน่ว่าพวกลุงลุงป้าป้าจะพ่นกาแฟออกจากปากเช่นเดียวกับบิดาที่ได้ยินคำพูดตอบโผงผางจากปากของลูกสาวคนเล็ก คำพูดที่ออกจากปากน้ำตาลหลังจากนอนคิดทั้งคืนก็คือ เคยเรียนอยู่ที่เดียวกันกับเกรซลูกสาวของท่านประธานพร้อมกับแสดงสีหน้าลำบากใจขณะบอกกล่าวเหล่าลุงลุงป้าป้าจึงไม่ได้ถามต่อแต่อย่างใด น้ำตาลแบ่งเงินเดือนตั้งแต่เดือนแรกเป็นสัดส่วนอดออมให้เงินครอบครัวแบ่งไว้สำหรับจ่ายส่วนตัวและยังไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง เสื้อเชิ้ตสีงาช้างกับเนคไทสีน้ำเงินเข้มทำให้บิดาของเธอยิ้มจนหน้าบานเมื่อแกะของขวัญออกมามันได้กลายเป็นชุดโปรดที่อาจารย์เคนชอบสวมใส่เป็นประจำ น้ำตาลตั้งใจว่าหากได้รับโบนัสในปีหน้าเธอจะซื้อเสื้อผ้าใส่อยู่บ้านและชุดทำงานให้เขาอีกอย่างละ2 ชุด มารู้ตัวอีกทีก็ย่างเข้าสู่ฤดูกาลที่นักศึกษาจบใหม่รอคอยด้วยความเป็นระเบียบในด้านชีวิตและเงินทองทำงานเกือบ10 เดือนน้ำตาลก็มีเงินเก็บเหยียบ 20,000 บาทเอาไว้ใช้ในพิธีรับปริญญาบัตรที่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว เธอวางใบลางานไว้บนโต๊ะทำงานของหญิงก่อนจะกลับมานั่งมองจุดสีเขียวที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเกรซกำลังออนไลน์เฟซบุ๊กอยู่เหมือนทุกวันที่มีเวลาว่าง น้ำตาลไม่ปฏิเสธว่าเธอนั้นคิดถึงเกรซเสมอ แรกเริ่มเธอรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับคำพูดอันแสนโหดร้ายจากคนที่เพิ่งมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน เหมือนเกรซใช้น้ำตาลเป็นที่พักใจเหมือนจะจริงจังแต่ก็ถอยห่างออกไป หลายครั้งต่อหลายครั้งจนใจของน้ำตาลแตกละเอียด เกรซไม่เคยบอกอะไรไม่เคยเล่าหรือแสดงความในใจออกมา เป็นน้ำตาลที่โทษตัวเอง เธออ่อนแอจนอีกฝ่ายไม่คิดว่าเธออยากจะสู้ไปพร้อมกัน ไม่รู้ทำไมพอน้ำตาลคิดน้อยใจเกรซเมื่อไหร่ก็จะมีความรู้สึกว่าเห็นใจและเข้าใจแทรกมาอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะเป็นอย่างที่บิดาของน้ำตาลบอก เกรซคงเจอกับอะไรมามากกว่าที่น้ำตาลคิด ความคิดทะเลาะกันทุกวันเหมือนละครหลังข่าวจนในที่สุดวันหนึ่งน้ำตาลก็ได้รับคำตอบให้ตัวเองว่าความรู้สึกของเธอล้วนไม่สำคัญอีกต่อไปเมื่ออีกฝ่ายได้เลือกแล้วน้ำตาลยอมถอยออกมาคงสถานะเพื่อน เธออยากเห็นเกรซมีความสุขที่สุดกับชีวิตที่เป็นอยู่สักที คนที่เกิดมาเพียบพร้อมจนน่าอิจฉาแบบเกรซแทนที่จะมีความสุขกลับเต็มไปด้วยความเครียดและทุกข์อยู่ตลอดเวลาน้ำตาลที่อยู่ใกล้รู้เรื่องนี้ดีที่สุด ขอให้เกรซสุขอิสระและยิ้มกว้างได้เหมือนกับตอนที่ขับรถไปเกาะช้าง เกรซจะไปรับปริญญาหรือเปล่า น้ำตาลเหม่อมองเส้นสีน้ำเงินที่แป้นพิมพ์กำลังกระพริบเป็นจังหวะเธอพิมพ์ข้อความในช่องแชทแล้วก็ลบออกทุกครั้งไปคนขี้ขลาดไม่กล้าทักเกรซก่อนหวังแต่เพียงว่าวันหนึ่งคนที่ไม่ติดต่อกลับมาเลยตั้ง10 เดือนจะคิดถึงเธอบ้างและทักมาหา น้ำตาลคิดเรื่องจะชวนเกรซคุยไปมากมายวันนี้ก็เช่นกัน น้องน้ำตาล คะ ชิบหาย คนที่เฝ้ามองแต่ปุ่มสีเขียวมาหลายเดือนถึงกับสบถคำหยาบที่สุดในชีวิตออกมาเมื่อน้ำตาลตกใจเสียงเรียกของหนุ่มจนมือที่พิมพ์ข้อความไว้กด Enter ส่งไปหาเกรซ ไม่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  ลบได้ไหมอะลบยังไงล่ะทีนี้ มีอะไรเหรอน้องน้ำตาล ทักทายพี่สาววัยรุ่นเจียว ขอโทษค่ะพี่หนุ่มคือน้ำตาลตกใจอ่ะ เธอตอบเขาที่เดินไกลเข้ามาสองตายังคงจับจ้องอยู่ที่หน้าจอมือถือสองมือสั่นและลนลานจนทำอะไรไม่ถูก เป็นอะไรเรา ดูลนลานแปลกๆ พี่หนุ่มรู้ไหมคะว่าเราสามารถลบข้อความที่ส่งไปได้หรือเปล่า ไลน์ลบได้นะ แต่เฟซถ้าอ่านแล้ว เขาก็เห็นแล้วแหละ ชิบหาย เกรซอ่านข้อความของน้ำตาลแล้ว เป็นอะไรไปน้ำตาล ค่ะ ค่ะอะไรครับ น้ำตาลฟังพี่อยู่หรือเปล่าเนี่ย ค่ะ หัวหน้าฝ่ายถึงกับส่ายหัวเมื่อรุ่นน้องผู้เรียบร้อยจ้องแต่หน้าจอไม่สนใจเขาสักนิด หนุ่มจับหัวน้ำตาลโยกอย่างหมั่นเคี้ยวก่อนเดินจากไปเมื่อเห็นสายตาคมกริบจากลูกน้องทั้งแผนกมองมา คนถูกแกล้งหาได้ใส่ใจสิ่งรอบข้างไม่จุดสามจุดเป็นสัญลักษณ์ว่าเกรซกำลังพิมพ์อยู่ปรากฏขึ้นให้น้ำตาลใจระส่ำ เกรซกำลังพิมพ์ตอบเธอ เหมือนวัยเด็กกลับมาอีกครั้งเหมือนความเร้าใจในวัยรุ่นคลืนกลับมาให้ร่างกายที่ทำงานเหมือนหุ่นยนต์ค่อยๆมีน้ำชโลมให้ชุ่มฉ่ำ ดวงตาสีน้ำตาลเหมือนชื่อมองสัญลักษณ์สามจุดที่ยังขยับอยู่ ก่อนที่มันจะหายไป พร้อมกับการออฟไลน์ของเจ้าของแชท สุดท้ายเกรซก็ยังไม่อยากคุยกับน้ำตาล ขอโทษนะที่ส่งข้อความไปรบกวน แค่อยากรู้น่ะ น้ำตาลพิมพ์ข้อความส่งกลับไปอีกครั้ง น้ำเย็นที่ไหลออกมาหล่อลื่นเศษหัวใจเมื่อสักครู่นี้มีน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยจากการที่เจ้าของร่างค่อยๆกลั้นน้ำตาให้มันไหลย้อนกลับไปในอก น้ำตาลก้มหน้าสูดลมหายใจเข้าออกหลายทีเงยหน้าขึ้นมาก็สบตากับสายตาห่วงใยจากชายผู้เป็นหัวหน้าฝ่าย น้ำตาลส่งยิ้มบางๆให้กับหนุ่มก่อนจะเริ่มลงมือทำงานที่ยังค้างอยู่อีกครั้งงานตรงหน้าก็เหมือนงานทุกวันที่น้ำตาลต้องอ่านและเก็บเอกสารจากทุกฝ่ายทั่วบริษัท ถึงจะดูน่าเบื่อสำหรับใครหลายคนแต่น้ำตาลกลับเพลิดเพลินในกระดาษเหล่านี้มากการอ่านโครงงานหรืองานต่างๆที่บริษัทจัดทำย้อนหลังไปอีกหลายปีทำให้ทึ่งกับความสามารถของพ่อกรและคุณอาทั้งสามที่บริหารจนบริษัทนินเน่เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ และที่สำคัญมันทำให้เธอลืมเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น